วันนี้ผมจะพามาดูการปรับปรุงพื้นที่บริเวณข้างโรงจอดรถนะครับและหน้าบ้านที่ผมกำลังสร้างอยู่ ให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับมารีวิวและก็ติดตั้งตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์บริเวณจั่วของหลังคาโรงจอดรถของผมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ในเวลากลางคืนพื้นที่บริเวณตรงนี้จะมืดมากครับแต่หลังจากที่ผมได้ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ไปแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะสว่างทั้งคืนนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดที่เราจะป้องกันบ้านของเราจากอันตรายต่างๆ โดยสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับกับพื้นที่ที่มันรกๆอยู่เนี่ยเราก็แค่เคลียร์นะครับ สิ่งใดที่ไม่ใช้เราก็ไปทิ้งนะครับสิ่งใดที่ยังสามารถใช้ได้เราก็เอาไปเก็บนะครับ รวมถึงต้นไม้นะครับหญ้าต่างๆที่ขึ้นรกๆอยู่เนี่ยก็ทำการได้หรือว่าถางหญ้าออกไปให้หมดนะครับ เพื่อเป็นการทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยกลับมาดู สะอาดตามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอนาคตเนี่ยเราก็ต้องมีการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่เราควรทำซึ่งตรงนี้ไม่มีอะไรยากนะครับอาศัยแค่กำลังอย่างเดียว จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับในเวลากลางคืนเนี่ยพื้นที่บริเวณตรงนี้จะมืดมากผมก็เลยมีความคิดว่าบริเวณตรงนี้ควรจะมีไฟสักหนึ่งดวงนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มแสงสว่างนะครับผมก็เลยมองไปที่จั่วของหลังคาจอดรถครับเดี๋ยวเราลองไปดูไฟที่ผมจะใช้ในงานนี้นะครับ
นี่นะครับผมก็สั่งไฟโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับที่จะใช้ติดบริเวณ จั่วของหลังคาบริเวณตรงนี้เลยนะครับซึ่งวิธีการติดเดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนึงนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวตัวไฟโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้ก่อนนะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นของ Randy เหมือนเดิมนะครับเพราะผม ใช้งานของเขาเป็นประจำนะครับตัวนี้จะเป็นโคมไฟถนนแบบโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับไม่ต้องเดินสายไฟอะไรเลยนะครับติดตั้งเสร็จใช้งานได้นะครับพอเวลามืดเนี่ยตัวไฟเขาก็จะสว่างขึ้นมาทันทีนะครับเวลา เช้านะครับเขาก็จะดับให้แล้วก็จะมีการชาร์จแบตด้วยตัวเองนะครับตัวนี้เขาจะเขียนมาว่า Top of all in one ด้วยนะครับความหมายคือประมาณว่าคือที่สุดของไฟโซลาร์เซลล์แล้วนะครับสำหรับของ Randy เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูในแอปต่างๆนะ Randy เขาจะมียอดขายของโซลาร์เซลล์เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะเท่าที่ผมดูแล้วก็อีกอย่างเนี่ยผมใช้ของ Randy มาหลายตัวนะครับไฟของเขาเนี่ยไม่มีปัญหากวนใจเลยนะครับสว่างถึงเช้าทุกตัวนะครับใช้มาประมาณสองปีแล้วก็ยังไม่มีปัญหานะครับผมก็เลยเลือกใช้เป็นของ Randy นะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องก่อนนะตัวนี้เขาจะมีบอกว่าเป็นเทคโนโลยีพิเศษเฉพาะของ Randy ด้วยนะครับสว่างมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้แสงสว่างน้อยเนี่ยก็ชาร์จได้นะครับเร็วกว่าเดิมถึงสามเท่าด้วย ขนาดของไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่สองขนาดนะครับคือแปดร้อยวัตต์กับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวอย่างของผมเนี่ยจะเป็นขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ พี หกสิบห้า นะครับ สามารถใช้งานภายนอกได้ป้องกันน้ำได้ครับ ไฟโซลาร์เซลล์ของ Randy นะครับ รับประกันให้ถึง สอง ปีนะครับ มีมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบห้า ครับ มาตรฐาน ซี อี อาร์ โอ เอส เอช นะครับ มาพร้อมกับตัว เป็นอุปกรณ์ใช้ในการติดตั้งนะครับ ถ้าใครมีเสาอยู่เนี่ย เอาตัวนี้ไปใส่เสา แล้วก็เอาไฟโซลาร์เซลล์มาสวมใส่ที่นี่ได้เลยง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเสาหรือเป็นผนังก็อาจจะต้องมีการเจาะผนังฝังพุกยึดตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีโมทนะครับ อุปกรณ์ยึดจับน็อตนะครับ พุกต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ครบนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ของไฟถนนโซลาร์เซลล์ตัวนี้ อ่า ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สวยงามนะ แล้วก็มีหลายดวงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด แปดร้อย วัตต์ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่สำหรับตัวที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ จะเป็นขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเหมือนกันนะ เป็นขนาดอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ต้องบอกว่าใช้งานได้ระยะยาวอย่างแน่นอน โอเคนะครับ เดี๋ยว เรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ว่าเราจะสามารถเอาตัวไฟโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยไปติดตั้งบนตัวหน้าจั่วตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ เผื่อใครจะมีการใช้งานลักษณะแบบนี้นะครับ จะไปติดตั้งแบบหน้าจั่วแบบนี้ เราจะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไร ลองไปดูเพื่อเป็นแนวทางกันนะครับ
สำหรับในการติดตั้งนะครับ ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับหน้างาน แล้วก็การปรับประยุกต์ใช้งานเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยพอขึ้นไปดูบริเวณจั่วนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าควรที่จะติดตั้งให้ยึดติดกับเหล็กนะ ก็คือจะเป็นในส่วนของเชิงชายด้านบนตรงนี้นะครับ แต่ติดปัญหาว่าตัวน็อตหรือว่าตัวสกรูที่เราจะใช้ในการยึดเนี่ยมันยาวไม่พอนะ ผมก็เลยเปลี่ยนใจมายึดกับตัวเชิงชายตัวล่างตัวนี้นะครับ เพราะว่าความหนาของเขาเนี่ยจะสามารถที่จะใส่น็อตเข้าไปได้นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะพิจารณาให้ดีนะครับ ต้องคำนึงถึงความแข็งแรงแล้วก็การใช้งานนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งในลักษณะแบบนี้ได้ครับ จากนั้นเนี่ยผมก็เอาตัวเสาเหล็กนะครับ มาทำการทาบแล้วก็หาตำแหน่งของรูที่เราจะเจาะ ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะเจาะรูเข้าไปจำนวนสี่รู แล้วเราก็จะเอาตัวฐานเสาตัวนี้นะครับ ไปยึดติดกับตัวเชิงชายที่เราได้เจาะรูไว้ครับ เมื่อเรายึดเสาเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปเอาตัวแผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยนะครับ คลายน็อตทั้งสี่ตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะมีรูสำหรับที่จะใช้สวมกับตัวเสาก่อนหน้านี้นะครับ เราก็แค่เอาตัวแผงตัวนี้เนี่ย ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปสวมกับปลายของตัวเสา ขันน็อตทั้งหมดทั้งสี่ตัวเนี่ยให้แน่นนะครับ เพื่อให้ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยยึดกับตัวเสาเนี่ย ได้แน่นครับ เมื่อเราติดตั้งตัวแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้กับเสาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดตัวเครื่องของเขานะครับ เพื่อเป็นการเริ่มทำงานของตัวแผงโซลาร์เซลล์ครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะทำการชาร์จตัวแบตเตอรี่นะครับ จากพลังงานแสงอาทิตย์เข้าไปกับที่ตัวแผงโซลาร์เซลล์ของเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าแผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานในเวลากลางคืนแล้วนะครับ แต่ก่อนนะครับ พื้นที่บริเวณข้างโรงจอดรถของผมเนี่ยจะมืดลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มันทำให้ดูน่ากลัวแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยด้วยในเวลากลางคืนครับ แต่หลังจากติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ดวงนี้ไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะสว่างขึ้นมานะครับ ทำให้รู้สึก มีความปลอดภัยแล้วก็ดูไม่น่ากลัวด้วยนะครับ และข้อดีของไฟโซลาร์เซลล์ดวงนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ สอง วันเต็มๆ ในกรณีที่เราชาร์จแบตได้เต็มนะครับ ถัดมาเราดูฟังก์ชันบนรีโมทคอนโทรลกันบ้างนะครับ ปกติเลยก็จะมีในเรื่องของการเปิดปิดนะครับ เพิ่มแสงลดแสงนะครับ แต่จะมีอยู่ สอง ฟังก์ชันที่ผมอยากจะมาแนะนำนั่นก็คือโหมดที่ชื่อว่า Auto กับโหมด Always นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่าง สอง โหมดนี้กันนะครับ ในโหมดของ Auto เนี่ยเวลาเรากดใช้งานโหมดนี้นะครับ เมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวณพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยไฟของเขาเนี่ยจะ drop ลงมานะครับ drop ลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเป็นการลดพลังงานแล้วทำให้การใช้งานเนี่ยได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ แต่เมื่อมีการเคลื่อนไหวณพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ ตัวแสงไฟของเขาเนี่ยจะกลับมาสว่างทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโหมด Auto นะครับ ส่วนในโหมด Always นะครับ การใช้โหมด Always เนี่ยจะเป็นการปรับนะครับ ให้ตัวไฟโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบเหมาะสมนะครับ สว่างตลอดยันเช้าเลย แต่อาจจะไม่ได้สว่างที่สุดนะครับ จะมีการปรับไฟให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการมาแนะนำขั้นตอนการปรับปรุงพื้นที่พร้อมกับการรีวิวไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังสนใจไฟโซลาร์เซลล์ที่จะใช้งานที่บ้านอยู่นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วราคาเนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับ มีสองขนาดให้เลือกใช้สำหรับใครสนใจลองเข้าไปดูใน description หรือใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าตามข้อมูลที่ผมจะแนบไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ